โอ้โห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 ดูดูดู ฉันลืมอะไรเนี่ยขอคิดก่อนเนี่ย อ๋อฉันลืมติดป้ายอันนี้นี่นา ลืมไปสนิทเลยโอ้เพิ่งคิดออกแล้วเนี่ย โอ้ต้องรีบติดดีกว่าก่อนที่มันจะไม่ทันโอเค ในที่สุดฉันก็ติดเสร็จแล้ว ทางนี้งานฉันก็เสร็จแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย สวัสดีนาย ทำอะไรอยู่อะ เฮ้ย นายได้ยินเราไหมอะ
มีอะไรเหรอ นี่นายเป็นใครเนี่ยนายมาจากที่ไหนเนี่ยฉันไม่รู้จักนายเลยนะเนี่ย ตกลงนายเป็นใครกันแน่เนี่ยทำไมถึงถามฉัน
ฉันเห็นนายติดป้ายอยู่ ฉันเลยมาหานาย ฉันเลยมาจากตรงนู่น จนมาหานายตอนเนี้ย ฉันเลยเห็นนายติดป้ายอะไรอยู่อะ
อ๋อพอดีเรามีหน้าที่เพื่อติดป้าย Nemo 55เพื่อให้คนก็ได้นั่นมันเหี้ยอะไรเนี่ย นี่มันตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
เฮ้ยอะ อุ้ยชูยาเจีย
กูว่า มันจบง่ายเกินไปหรือเปล่าเนี่ย